ท่านผู้ชมคะเจาะข่าวเด้งในวันนี้ค่ะขอตามไปดูความเคลื่อนไหวนะคะในประเด็นการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคก้าวไกลนะคะซึ่งดูเหมือนว่าจะเกิดปัญหาขึ้นมาซะแล้วล่ะค่ะเพราะว่าได้มีสองสสนะคะของพรรคเนี่ยออกมาประกาศชัดเจนนะคะว่าไม่ขอลงชื่อในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตามมติของพรรคอย่างที่นายขวัญเลิศนะคะพานิชมาศสสชลบุรีนะคะมีการโพสต์ลงเอาไว้ใน Facebook เลยค่ะว่ากระผมต้องขออนุญาตใช้เอกสิทธิ์ในความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับมากระผมขออนุญาตไม่ลงชื่อในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตามมติของพรรคหรือว่าพูดง่ายๆก็คือส่วนมติพรรคนั่นเองซึ่งกระผมยอมรับในการลงโทษและก็การคาดโทษจากทางพรรคและกระผมเองก็ไม่สามารถที่จะลงชื่อในยตินี้ซึ่งเป็นมติพรรคได้เพราะว่ามันขัดกับหลักการส่วนตัวค่ะซึ่งยังไงก็ตามนะคะท่านผู้ชมคะก็ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะภายในพรรคก้าวไกลนั้นมีการระบุยืนยันออกมาแล้วค่ะจากทางด้านตัวของนายขวัญเลิศนะคะว่าการดำเนินการที่จะมีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นแท้ที่จริงแล้วคือการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั่นเองคือถ้าหากว่าจะมีการยกเลิกนั้นเขาไม่เห็นด้วยละค่ะแต่ถ้าหากว่าจะมีการแก้ไขก็สามารถที่จะยอมรับได้ค่ะขณะที่นะคะทางด้านของนายคารมพลพรกลางและค่ะสสบัญชีรายชื่อนะคะของพรรคก้าวไกลเองก็ได้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand และค่ะว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลบางเรื่องนั้นนะคะก็ไม่ได้เป็นจุดยืนของตัวของนายคารมแหละค่ะบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่าผมเนี่ยเป็นตัวของตัวเองอายุก็เยอะแล้วใครทำอะไรก็ทำไปแต่ว่าใครทำอะไรแล้วก็ต้องรับผิดชอบด้วยและที่พรรคเองกำลังเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นนายคารมบอกไว้เลยค่ะว่าผมเนี่ยไม่เซ็นบอกผ่านสื่อเลยว่าผมไม่เซ็นและไม่ทราบคนอื่นเนี่ยเซ็นหรือไม่แต่ผมนั้นไม่เซ็นแล้วก็จะมาบังคับผมเนี่ยก็ไม่ได้ด้วยผมเคยงดออกเสียงในเรื่องของกฎหมายโอนอัตรากำลังพลแต่เมื่อพรรคเนี่ยมีมติผมก็มีมารยาทผมรู้กติกาผมรู้ระดับความรุนแรงผมจะตอบคำถามยังไงผมมาสาบานตนผมอ่านรัฐธรรมนูญผมก็เข้าใจแล้วผมมาเซ็นแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ความคิดในทางกฎหมายนั้นผมก็มีแต่ก็สรุปว่าผมไม่เซ็นค่ะท่านผู้ชมคะและกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะคะทางด้านตัวของนายปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะก็มีการโพสต์นะคะแสดงความเห็นในเรื่องการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เอาไว้ว่าสสนั้นต้องเป็นผู้แทนของราษฎรค่ะไม่ใช่พนักงานของรัฐคืออย่างน้อยที่สุดถ้าคุณเห็นว่าคนมาชุมนุมเขาเสียสละโดนคดีกันมากติดคุกทั้งชีวิตนับห่วงชีวิตอายุของคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะติดคุกยังไม่พอกันกับจำนวนคดีที่โดนอย่างน้อยๆสามข้อเรียกร้องที่มีกันออกมาแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นก็จะต้องขยับไปในแนวทางนี้ ถ้าสสเนี่ยไม่ขยับเลย จะตอบเยาวชนประชาชนอย่างไร อนาคตของประเทศจะเป็นความหวังให้กับเขาได้อย่างไร ในขณะที่คนจำนวนมากเนี่ยเรียกร้อง แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาสิ้นหวังกับพรรคการเมือง นักการเมือง ผู้แทนราษฎร คราวนี้ระบบการเมืองจะปั่นป่วนโกลาหลค่ะค่ะท่านผู้ชมคะและนอกจากนั้นนะคะในช่วงท้ายค่ะของโพสต์นายปิยบุตรแสงกนกกุลเองจะได้มีการโพสต์นะคะเนื้อหาเอาไว้อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ว่าถ้าหากว่าสสนั้นไม่กล้านะคะเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่ลิดรอนเสรีภาพและอำนาจประชาชน กฎหมายที่แปลงประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศให้กลายเป็นไพร่ แล้วสสก็เป็นแค่เพียงคนที่หายใจไปวันๆเพื่อตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองอำนาจของตนเองเท่านั้น เมื่อสสถูกทำให้เป็นพนักงานของรัฐไม่ใช่ผู้แทนราษฎรแล้วและนะคะในช่วงท้ายของโพสต์ค่ะนายปิยบุตรเองนะคะยังติดท้ายด้วยแฮชแท็กยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เอาไว้อีกด้วยค่ะค่ะขณะเดียวกันนะคะท่านผู้ชมคะนายปิยบุตรแสงกนกกุลเองนะคะที่ออกมาโพสต์นะคะและแสดงความเคลื่อนไหวต่างๆนานาออกมาแบบสุดตัวอย่างนี้เขาเองอาจจะลืมตัวไปแหละค่ะว่าตัวเองนั้นยังเป็นเลขาธิการพรรคอยู่หรือเปล่าถึงได้ออกมาอบรมบรรดาสสนะคะเหมือนกับสสนั้นเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วค่ะหรือว่างานนี้นะคะจะเป็นเพราะอย่างที่โตโต้ปิยรัตน์จงเทพหัวหน้ากาดม็อบสามนิ้วเนี่ยโพสต์เอาไว้นะคะว่าหัวหน้าพรรคที่ชื่อธนาธรพามึงได้เป็นสสมึงยังเนรคุณได้มึงรู้หรือเปล่าว่าเขาเพิ่งจะถูกแจ้งข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองกันไป ท่านผู้ชมคะอ่านแบบนี้แล้วนะคะก็คงจะเห็นอะไรแบบทะลุปลุกโปร่งชนิดที่ไม่ต้องแปลความกันแล้วนะคะท่านผู้ชมว่าทำไมเนี่ยพรรคก้าวไกลถึงได้สู้แบบสุดตัวเพื่อที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้ได้ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย